ทุกคนดู ทุกคนดู
นุ่มนิ่มเหมือนชีสเลย อ้าว มันร้อนใช่ไหม
อร่อยจัง
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำขนมหวานนะเนาะ เขาเรียกขนมหวานนะเนาะ ขนมใส่ไส้ หรือที่บ้านเขาเรียกว่าขนมหมก อันนี้ใช้แป้งอะไรยะ
แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวผสมกับอะไร
ผสมน้ำอุ่น
ผสมน้ำอุ่นก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอามือคั่นเนาะ บีบคั่นให้มันได้ประมาณเหนียวๆ ประมาณนี้ครับ อันนี้ไส้ทำจากอะไร ไส้ทำจากอะไร
จากมะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม ถั่วเหลือง
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บเนาะ เออ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ไปเคี่ยวเนาะ เคี่ยวใส่กันเนาะ ออกมาเป็นไส้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันครับ นี่คุณแม่ก็จะเอาแป้งนี่ แป้งมา เขาเรียกอะไรคิว
มาปั่น มานวดให้มัน
มานวด นวดให้มันนวดออกบานๆ ออกอย่างนี้ แล้วก็เอาไส้ครับ ใส่เข้าไปข้างในแบบนี้ครับ นี่ ใส่เข้าไปข้างในแบบนี้เลย แล้วก็บีบให้มันเป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนการห่อเลยครับเด้อ นี่ เชฟคำพา วันนี้เชฟคำพาเป็น
มือสมัครเล่นนะ
เป็นอยู่แผนกห่อ แผนกห่อขนมใส่ไส้ <laughs> ใบตองจากสวนเราเองนะครับเด้อนี่ ใบตองจากสวนเราเองเลย นี่ประมาณนี้ครับ ไหนเอาเชฟคำพาสาธิตหน่อย สาธิตหน่อย ห่อยังไง
เดี๋ยว
เอาใบตองไปทำยังไงเอา
ใบตองมาทาน้ำมัน
ใบตอง ทาด้วยน้ำมัน น้ำมันอะไรอะ ใช้น้ำมันอะไรทา
น้ำมันพืช
น้ำมันพืชเนาะ น้ำมันพืชทั่วไปตามท้องตลาดเราเนี่ยเนาะ
เอาน้ำมันไผ่ก็ได้นะ
น้ำมันพืชตามท้องตลาดทั่วไปของเราเนี่ยเนาะ แล้วก็พับแบบนี้บ่
พับแบบนี้
อ๋อ พับให้มันเป็น ไหนเอาใหม่ เอาใหม่ ลองพับให้ดูอีกรอบ ทาแล้วก็พับยังไง
พับแบบนี้
ทาแล้วพับครึ่ง
แล้วก็มาครึ่งหนึ่ง
นี่แล้วก็พับอย่างนี้ แล้วก็จะออกมาเป็นรูปลักษณะแบบกรวยเนาะ
เนี่ยกรวย ใช่ มันจะออกมา
กรวย เอา
เป็นกรวย
หลังจากนั้นก็เอานี่ขนมที่คุณแม่เนาะ คุณแม่ทำไว้ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย ยัดใส่เข้าไปแบบนี้ พับปิด พับปิด
พับปิด
พับปิดท้าย
พับปิด
กลิ่นหอมหอม
พับแบบนี้
กลิ่นหอมแป้ง
เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ นี่เลย นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งกันนะครับเด้อ เอาไปนึ่งแล้วก็ใส่ซึ้งแบบนี้เลยครับ นี่ ซึ้งสองชั้น ไป เอาไปนึ่ง
ร้อน ร้อน ร้อน
ใช้เวลานึ่งประมาณเท่าไหร่เชฟคำภา
ประมาณสัก 30 นาที
30 นาทีเนาะ ใส่ไฟแรงเลยครับ นึ่งประมาณ 30 นาที เดี๋ยว 30 นาทีเรามาดูกันนะครับเด้อ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง แล้วเรามาชิมกันครับ นี่พี่น้อง หลังจากที่เรานึ่งมาแล้วประมาณ 30 นาทีครับ ขนมใส่ไส้หรือขนมหมกของเราก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแกะชิมกันเลยนะครับ นี่พี่น้อง แกะดูกันเลยพี่น้อง นี่ หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวจะให้ดูไส้
เอาชิมดูเชฟคำภา
แม่ขอชิมก่อนได้ไหม
ได้
ไหนดูไส้หน่อย ดูไส้หน่อย ทำไมมันนุ่มนิ่มอย่างนั้น น่ากินจัง
นุ่มมาก นี่เขามีไส้
ว้าว ฉ่ำๆ เลย ไส้ทะลักเลยพี่น้อง เอาชิมดู ชิมดู เชฟคำภาชิมดูสิ ชิมดู
เดี๋ยวให้คนสวยชิมก่อน
คนสวยชิมก่อน
ที่จะได้อะ
ร้อนนะลูก รสชาติเป็นไงมั่ง
อร่อย
สุดยอดเลย
อันนี้เชฟบ้าง
อร่อยไหม
รสชาติเป็นไงมั่งเชฟคำภา
นุ่ม หวานเนอะ หวาน หอมมะพร้าว หอมมะพร้าว
ชิมนี่
คนนี้กินแต่แป้ง
ดูกิน
ดู
ดูกินหนูยืดดิ ทุกคน ดู ทุกคนดู แต่ว่าลองอันนี้บ้างอ่ะ